พ่อต้นครับ
แม่ลัคนาจ้า
พี่จงรักค่ะ ผมน้องแทนไทยครับ
ครอบครัวรักไทย รักประเทศไทย รักประชาธิปไตย
รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ในงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ว้าว สองร้อยสี่สิบ ปีแล้วเหรอ
ดูอะไรอยู่แทนไทย
ดูงานสมโภช สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ครับ
พี่ก็เห็นงานประชาสัมพันธ์ทาง YouTube อยู่เหมือนกัน เขาจัดงานได้สวยงามมากเลย สองร้อยสี่สิบ ปีนี่นานมากนะแทนไทย
ใช่แล้วจ้ะลูก ตลอด สองร้อยสี่สิบ ปีของกรุงรัตนโกสินทร์เมืองไทยเรามีสิ่งดีๆที่สวยงามไม่แพ้ชาติอื่นเลยเชียวนะ นอกจากนี้เรายังมีความเป็นปึกแผ่นที่ดำรงคงอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ ก็ด้วยพระมหากษัตริย์ไทยของเรานี่เอง ทุกๆพระองค์ทั้งสิบรัชกาลท่านเป็นผู้มีคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน ที่สำคัญคือความสามารถในการปกครองบ้านเมืองให้เรารอดพ้นจากการรุกรานหรือตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่น
ว้าว แต่ละพระองค์คงเก่งมากๆเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงเชี่ยวชาญในการศึกรบชนะสงครามถึงเจ็ดครั้ง สงครามที่เรารู้จักกันดีคือสงครามเก้าทัพ โดยข้าศึกได้จัดกองทัพมาโจมตีถึงเก้าทัพ แต่พระองค์ก็ทรงชนะศึกสงครามนี้ รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงมีความเป็นเลิศในโคลง ฉัน กาบ กลอน ในยุคนี้ถือเป็นยุคทองทางวรรณคดีไทยเลยนะลูก ลูกจำรามเกียรติ์สังทองได้ใช่ไหมล่ะ ที่เคยดูทางทีวี ที่เป็นบทประพันธ์ในยุคของพระองค์ท่าน รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงทำสนธิสัญญาค้าขายระหว่างประเทศ ในสมัยนั้นมีการผลิตสินค้าส่งออกไปยังนานาประเทศ มีการเก็บภาษีและมีการขยายตัวทางด้านการค้าอย่างมากมาย รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงภัยอันตรายจากประเทศยุโรปในยุคล่าอาณานิคม การประนีประนอมของพระองค์ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์ทางการปกครองและการค้าจากประเทศอื่นๆที่เข้ามาทำการค้ากับประเทศไทย รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงทำการปฏิรูปความเจริญในประเทศให้มีความทันสมัย เชกเช่นเดียวกับนานาประเทศมีการปฏิรูประบบราชการโดยการรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ยกเลิกระเบียบการปกครองเดิม มีการจัดตั้งกระทรวงเพื่อดูแลรับผิดชอบในแต่ละกระทรวง อันเป็นรูปแบบการบริหารแผ่นดินที่ทันสมัยตามแบบตะวันตก รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ส่งทหารเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับฝ่ายสัมพันธมิตร ในครั้งนี้ประเทศไทยเราได้รับเกียรติภูมิในระดับระหว่างประเทศ และได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งสันนิบาตชาติ รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้แก่ประชาชนชาวไทยของพระองค์ เพื่อใช้เป็นระบอบการปกครองใหม่ เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และได้ประกาศบังคับใช้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระองค์ทรงเป็นยุวกษัตริย์พระองค์เดียวของประเทศ พระองค์ทรงระงับความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน ที่เกือบจะลุกลามกลายไปเป็นสงครามกลางเมืองขนาดใหญ่ และนับเป็นครั้งแรกที่ทรงมีการเยี่ยมเยียนชาวไทยเชื้อสายจีน รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงพระราชดำริแนะแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชนชาวไทยให้รู้จักหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นความสำคัญในการพัฒนาประเทศแบบสร้างพื้นฐานคือความพอมี พอกิน พอใช้ เพื่อแก้วิกฤตปัญหาเศรษฐกิจให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง รัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระองค์ทรงโปรดในหน่วยราชการในพระองค์ร่วมกับหน่วยราชการและประชาชนที่มีจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ปัญหาให้กับประชาชนภายใต้โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และในปัจจุบันเรามีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยให้คงสถานะของพระมหากษัตริย์ให้ทรงมีสถานะเป็นประมุขแห่งรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญนอกจากนั้นยังทรงดำรงพระราชสถานะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติด้วยเช่นกัน
คุณพ่อคะ หนูจะเป็นจิตอาสาที่คอยช่วยบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะลูก ทุกคนสามารถร่วมกันเป็นจิตอาสาได้เพราะยังมีความเดือดร้อนอีกมากมายของอีกหลายคนในหลายชุมชนที่ยังต้องการความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนั้นๆ
ได้ค่ะพ่อ
ผมด้วยครับพ่อ
ครอบครัวรักไทย รักประเทศไทย รักประชาธิปไตย